สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Chookaearth อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับต้นเดซี่ไข่ดาวค่ะ ต้นเดซี่ไข่ดาวนะคะ เป็นต้นที่ดอกเนี่ยนำไปทานได้นะคะ เราสามารถจะตัดดอกเขาเนี่ยค่ะ ไปตกแต่งขนมเบเกอรี่อะไรก็ได้นะคะ ดอกเขาจะคล้ายๆดอกมาร์กาเร็ตนะคะ หรือว่าดอกเดซี่ แต่ว่าเขาจะเล็กกว่านะคะ แล้วกลีบก็จะเนี่ยค่ะ ยิบยิบมากกว่าค่ะ ตรงกลางคล้ายๆดอกทานตะวันเลยนะคะ ส่วนใบเขาเนี่ยนะคะ ก็จะเล็กๆนะคะ ติดอยู่กับก้านแบบนี้ จริงๆแล้วต้นเนี้ยไม่ได้เลี้ยงยากเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่เราเลี้ยงเขามาโดยตลอดเนี่ยก็คืออยู่แดดจัดนะคะ หรือว่าแดดครึ่งวัน มีบางต้นอยู่แดดจัด มีบางต้นอยู่แดดครึ่งวันก็สวยเหมือนกันนะคะ เรารู้สึกว่าต้นที่อยู่แดดครึ่งวันเนี่ยจะแห้งยากกว่านะคะ แห้งหมายถึงอะไร คือเวลาที่เลี้ยงเลี้ยงไปอะค่ะ ตรงโคนเขาจะแห้งนะคะอ่ะตรงโคนเขาจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ตรงกลางๆเนี่ยเนาะ แล้วก็แห้งค่ะ แห้งแล้วก็เหลืองแล้วก็โรยไปคล้ายๆกับมาร์กาเร็ตอะค่ะ ที่ตรงโคนเขาจะเหลืองแห้ง แต่อันเนี้ยจะเหลืองแห้งหนักกว่านะคะ แบบน่าตกใจเนาะ เราก็คือในอินเทอร์เน็ตอะมันไม่มีข้อมูลหรอกทุกครั้งที่จะมาทำคลิปอะก็คือหาข้อมูลแหละ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่มีข้อมูลนะคะ เราก็ลองทดลองทำอะนะคะ ก็คือพอเขาแห้งเนี่ยนะคะ เราก็เปลี่ยนกระถาง มันหมายความว่าต้นของเขาเนี่ยมีสารอาหารไม่เพียงพอที่จะไปเลี้ยงทั้งต้นเนาะ เขาก็เลยปล่อยให้ส่วนที่เป็นส่วนต้นเนี่ยค่ะ ส่วนที่ขึ้นก่อนอะเหลืองไปก่อนนะคะ แต่ว่าตรงปลายนี้ก็ยังสวยอยู่นะคะ แล้วเขาก็ขยันออกดอกมาก อ่ะค้างไว้ที่พอต้นเหลืองทำยังไงใช่ไหมคะ ก็คือแปลว่าเขาขาดสารอาหารใช่ไหม คือดินในกระถางอ่ะมันไม่พอแล้ว ด้วยความที่เราใส่กระถางหกนิ้วเอาไว้มันเล็กนะคะ เราก็เปลี่ยนกระถางเลยค่ะ จะเปลี่ยนใส่แปดนิ้วก็ได้ สิบเอ็ดนิ้วก็ได้นะคะ อ่ะ ต้นนี้เราเพิ่งเปลี่ยนใส่สิบเอ็ดนิ้วนะคะ ตรงเนี้ยจะสังเกตได้ว่าเขายังเหลืองอยู่ เห็นไหม เขาจะยังแห้งๆอยู่ เป็นต้นที่อยู่กลางแดดนะคะ จะเหลืองเร็วกว่าต้นที่อยู่แดดครึ่งวันนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าเออถ้าไม่อยากมีปัญหานี้เนาะ ก็เอาไว้แดดครึ่งวันก็ได้นะคะ เนี่ยพอเราเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่ คือเราเพิ่งเปลี่ยนเมื่อสองวัน ไอ้ส่วนที่แห้งเนี่ยค่ะ เห็นปะ เขาจะทิ้งใบไปเดี๋ยวเราก็ตัดทิ้งได้เลย อ่ะ พอเขาแห้งเนี่ยเราก็ ค่อยๆตัดทิ้งไปนะคะ คือต้นไม้อะเวลาที่เขา มีสารอาหารเนี่ยเขาก็จะเอาไปเลี้ยงทั้งต้นนั่นแหละ ส่วนไหนดีไม่ดีเขาก็ไปเลี้ยงหมดเนาะ ถ้าหากว่าเราตัดทิ้งเนี่ยเขาก็จะได้เอาสารอาหารอะไปเลี้ยงในส่วนที่ดีนะคะ ให้สวยให้ออกดอก ถ้าส่วนไหนที่ตัดไม่ได้เนาะ ปลายเขายังสวยอยู่เราก็ไม่ต้องตัด เราก็แค่ เล็มๆเด็ดๆใบออกค่ะ เดี๋ยวพอเขาปรับตัวกับดินใหม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นใบใหม่เขียวสวยเหมือนเดิมถูกปะตัวเนี้ย ขึ้นมาขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะออกดอกให้เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ หรือถ้าเราเห็นว่ากิ่งไหนมันแบบไม่ไหวแล้วจริงๆอย่างเงี้ย เราก็ตัดออกได้เลย หลายคนอาจจะเสียดายนะคะ เวลาตัดต้นไม้ไม่ต้องเสียดายเลยอย่างที่บอกอ่ะเนี่ยต่อให้สารอาหารอ่ะไปบำรุงเขาใช่ปะคือเซลล์เขาได้รับความเสียหายไปแล้วอะค่ะ ถ้าเราไม่ตัดออกอ่ะมันก็เหมือนเราแบบเลี้ยงกิ่งที่ไม่ดีเอาไว้นะคะ กิ่งที่ดีมันก็จะพากันไม่สวยตามไปด้วยนะคะ ยิ่งตัดก็ยิ่งสวยนะคะ ต้นไม้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยมองอย่างเงี้ยก็สวยแล้วเห็นปะตอนแรกๆเรายังไม่รู้เนาะว่าทำไมโคนมันถึงเหลืองนะคะ ก็ค่อยๆทดลองกันไปค่ะ ทีนี้แนะนำว่าถ้าสมมติว่าใครมีที่ลงดินเขาจะเหมาะเป็นไม้ที่ไว้เอาไว้ลงดินคลุมดินมากกว่านะคะถ้าหากว่าลงดินเนี่ยรากเขาจะชอนชัยนะคะแล้วก็สามารถที่จะบำรุงต้นทั้งต้นให้สวยได้นะคะพอดีว่าเราไม่มีที่ลงดินเนาะเราก็เลยต้องเปลี่ยนกระถางให้เป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้นค่ะ ทีนี้ต้นเนี้ยค่ะรดน้ำวันละครั้งนะคะ ปกติช่วงเนี้ยเรารดตอนเที่ยงเนาะเที่ยงไม่เกินบ่ายสามเนี้ยค่ะ เพื่อให้ต้นไม้เนี่ยเขานำน้ำเนี่ยเออไปใช้นะคะ ตอนกลางวันที่แบบแดดแรงๆหรือว่าอากาศแห้งอ่ะเขาจะต้องนำน้ำไปสังเคราะห์แสงเนาะถ้าสมมติว่าลดในเวลาแบบเย็นกว่านั้นนะคะมันไม่มีประโยชน์กับต้นไม้แล้วนะคะ ต้นนี้ก็นอกจากโคนเหลืองก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะมาลงแมลงก็ไม่เคยเจอ ส่วนการขยายพันธุ์นะคะ ง่ายมากคือแบบถ้าใครดูคลิปก่อนๆที่เราทำมาก็คือแบบนั้นเลยนะคะ ตัดปักแค่นั้นเลย วันนี้เดี๋ยวเราจะมาตัดปักให้ดูนิดนึงนะคะเพราะมันง่ายมากให้ทุกคนเตรียมแกลบดำนะคะอย่างเดียว แล้วก็ถ้าจะตัดอะค่ะ จริงๆอะเราเคยลองปักหลายๆกิ่งอะค่ะ กิ่งไหนก็ขึ้นเนาะ แต่ถ้าหากว่าแบบจะง่ายๆหน่อยก็เอากิ่งที่มันตรงๆอะค่ะ ก็จะปักง่ายขึ้น แล้วก็ตัดมาสักสามกิ่งนะคะ แล้วเราก็เอาตรงใบตรงปลายเนี่ยออกค่ะ แล้วเราก็เตรียมแบบกิ่งไม้หรือว่าอะไรแหลมๆอะค่ะ มาจิ้มเขา เพราะว่าเขากิ่งอ่อนอะถ้าเราปักลงไปเลยอะแล้วมันหักก็จะเสียดายนะคะ นี่ อ่ะปกติถ้าหากว่าไม่ไม่เอาไปขยายพันธุ์นะคะ ตัดทิ้งก็ได้นะคะ มันก็จะทำให้เอ่อต้นนะสวยขึ้นนะคะ หรือไม่ก็ตัดดอกไปใช้อย่างเงี้ย ไม่งั้นมันก็จะแบบจริงๆมันยาวละเกะละกะมากนะคะ แล้วก็ปักลงไป ลืมบอกว่าต้นนี้มีอีกชื่อหนึ่งนะคะ ก็คือเดซี่เลื้อยนะคะ บางคนเขาก็เรียกเดซี่เลื้อย เดซี่ไข่ดาว เดซี่แคระอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เท่านี้เลยนะคะ แล้วก็ปกติเราจะรดน้ำแล้วก็นำไปอบไว้ในเรือนเพาะชำค่ะ พอเราปักแล้วนะคะ เราอ่ะเคยปลูกรอบแรกนะ ที่เราเคยทดลองรอบแรก เราปักไว้แค่สิบห้าวันนะคะ แล้วเราก็เอามาปลูกเนาะ มันจะค่อนข้างโตช้ามากเลย อันนี้คือแบบประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่รอให้รากเขาเยอะก่อนแล้วเราก็เอามาปลูกเลยนะ ทีนี้รุ่นที่สองค่ะ ที่เราปักไว้เนี่ย เราทิ้งไว้สองเดือนเลย ทิ้งไว้สองเดือนนะคะ อ่ะ ใบก็ขึ้นข้างในเรือนเพาะชำเนี่ยใบอ่อนๆก็ขึ้นเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรากเขากันว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ที่ทิ้งไว้สองเดือน ถ้าตรงถ้ามองตรงนี้ก็คือเยอะแล้วนะคะ เราปักประมาณห้ากิ่งตอนนั้น โห เยอะมาก ให้ดูว่าเป็นรากของเขาเองเลยนะคะ เยอะมาก ก็แนะนำให้ทิ้งไว้ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะคะ รากเขาจะเยอะแล้วก็จะทำให้ต้นเขาแข็งแรงโตเร็วค่ะ ต่อไปสูตรดินนะคะ ด้วยความที่เขาต้องการดินที่มีอินทรีย์วัตถุสูงเนาะ เราใช้เอ่อกาบมะพร้าวสับสองส่วนนะคะ ใบก้ามปูหมักหนึ่งส่วน ดินหนึ่งส่วนนะคะ ดินธรรมดาเลย แล้วก็ปูนขาวอีกหนึ่งส่วนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราคลุกก่อน ถ้าใครแบบซื้อมาจากที่ร้านแล้วอะค่ะ ที่ร้านเนี่ยเขาก็จะไม่ใช้อินทรีย์วัตถุมากขนาดนี้เนาะเขาก็อาจจะใช้แค่ดินกับเอ่อกาบมะพร้าวสับนะคะเออแล้วเขาก็ใส่ปุ๋ยมาเนาะเราก็ใช้วิธีรอให้เขาแบบเริ่มเหลืองหรือไม่ก็เริ่มแบบใหญ่มากๆแล้วอะค่ะ เราก็ค่อยเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะคะ หรือเขาจะเปลี่ยนเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกการปลูกต้นไม้มันแล้วแต่สะดวกเลย เวลาปลูกนะคะเราก็ลองก้นไปนิดนึง หรือถ้าหากว่าต้นเขาไม่สูงมากก็ลองไปสักครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่าเอาแกบดำเข้ามาเยอะ เนี่ยนะคะแล้วก็ใส่ดินลงไป ปุ๋ยที่เราใส่อะค่ะ ก็จะเป็นสูตรเสมอนะคะ สิบหก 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 ก็ใส่เดือนละครั้งหรือว่า สิบห้า วันครั้งก็ได้นะคะ เราก็ปรับดูตามแนวทางของตัวเองนะคะ ถ้าหากว่าเอ่อเราใส่อินทรีย์วัตถุในกระถางเยอะก็ค่อยๆใส่เดือนละครั้งก็ได้ค่ะ นี้นี่นะคะ พอปลูกเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องตัดยอดเขาออกไปนะคะ คือคือให้เข้าใจว่ายอดอันนี้ที่มันขึ้นอ่ะเป็นยอดที่ขึ้นมาในเรือนเพาะชำนะคะ เขาไม่ได้แสงแดดมากพอนะคะ กิ่งที่ไม่ได้แสงแดดมากพอจะเป็นกิ่งที่อ่อนแอ แล้วก็ตัดออกเพื่อให้เขาขึ้นกิ่งใหม่ที่แข็งแรงขึ้นค่ะ ให้สั้นไปเลย นะคะ ให้ได้แบบนี้นะคะ ต้นนี้โดนรดน้ำจนแบบแกบหายไปหมดแล้วอะ <laughs> ดูดิก็ยังอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นต้นนี้ขยายพันธุ์ง่ายนะคะ ปลูกง่าย ข้อสำคัญเราก็ต้องกดดินให้แน่นๆนะคะ รากเขาก็ยังอ่อนอยู่เนาะ ถึงแม้จะเยอะ ขั้นตอนต่อไปก็ตัดยอดออก ทำให้ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกสักเจ็ดวันแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้เขาก็ได้นะคะ สิบหก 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 เพื่อเร่งการเจริญเติบโตให้เขานิดนึงค่ะ ต้นเขายังอ่อนแออยู่เนาะ ก็รอเจ็ดวันให้เขาแบบเซ็ตตัวก่อน ทีเนี้ยให้เราลองดูว่า สมมติถ้าเราปลูกไม่กี่ต้นแล้วเรารู้สึกว่าเออฉันจะแบบเอาไปเอาไปลงดินเนาะ ก็ให้ปลูกแบบนี้เนาะ แล้วก็รอให้แบบว่าต้นเขาใหญ่นะคะ รอให้รากรัดกระถางก่อน ไม่ต้องใจร้อนเนาะ ถ้าใจร้อนน่ะแนะนำให้ซื้อเลย ซื้อแบบนี้เลยนะคะ ซื้อแบบนี้ที่รากเขาเริ่มรัดกระถางแล้วอะเนี่ย ให้ให้รากเขาเยอะๆแบบนี้ก่อนค่อยลงดินนะคะ เพราะว่าให้เราสังเกตว่ารากเขาอะค่อนข้างที่จะเป็นรากฝอยแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันอ่อนแอ เวลาที่ลงดินไปแล้วอะค่ะ มันไม่ปลอดภัยเนาะ บางทีมดแมลงก็จะมากินได้นะคะ ก็เลยยังไม่แนะนำว่าให้เอาต้นเล็กเนี่ยลงดินนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าแบบใต้ดินจะมีมดมีแมลงอะไรใช่ไหม ก็ไม่แนะนำนะคะ ไม่ควร อันนี้ก็รดน้ำนะคะ แล้วก็เราแนะนำให้ไว้ยังไม่แดดจัดเนาะสักครึ่งวันก่อน ด้วยความที่เออเดซี่ไข่ดาวหรือเดซี่เลื้อยเนี่ยนะคะ หนึ่งต้นเนี่ยเขาจะมีดอกเยอะมากนะคะ สมมติว่าเราเออทำร้านเบเกอรี่หรือทำเค้กขายแบบนี้แล้วซื้อเก็บไว้นะคะ ในหนึ่งต้นก็จะใช้ได้เออหลายครั้งเลยนะคะ แล้วเขาก็จะขยันออกดอกมาใหม่ให้เราค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการดูแลนะคะ การขยายพันธุ์แล้วก็การปลูกต้นเดซี่ไข่ดาวนะคะ ส่วนเอ่อการย้ายกระถางเนี่ยให้ใช้ดินเหมือนกันเลยนะคะ ได้เลย หรือใครจะไปปรับสูตรตามเหมาะสมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครมีข้อสงสัยหรือข้อแนะนำนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ Chookaearth ไปก่อนสวัสดีค่ะ